ขอให้คุณทุกท่าน จงมารับผลบุญ และอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า มีความตั้งใจ อุทิศให้แก่ท่าน เมตตาคุณัง อะระหังเมตตา เมตตาคุณัง อะระหังเมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้น เอาเวลาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มาจองเวรจองกรรม อย่าได้มาจองล้างจองผลาญ อย่าได้มาทำร้ายทำลาย ซึ่งจำและจำเลย สัพเพสัตตา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแผ่เมตตา ไปโดยรอบ สุดขอบจักรวาล เมื่อคน ถึงยมโลก เมื่อกลาง ถึงมหาเวจีนรก ขอแผ่กุศลส่วนนี้ ไปในทิศทั้งแปด ได้แก่บิดามารดา อุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ในภ ชาติต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็ดี ชาติปัจจุบันนี้ก็ดี และอันทชา ชาลาภุชา สังเสทชา โอปาติกา เปรต อสุรกาย สัมภเวสี พระภูมิเจ้าที่ ตั้งใจแล้วนึกถึง เจ้าที่บ้านเลขที่ของเรา ใครอยู่ห้องอยู่หอนึกถึงเลขที่นะลูก เขาจะได้รับอานิสงส์นี้ร่วมกับเรา
นะใต้ศาลา ท่านเจ้าของรถหมายเลขนะครับสามกไก่พพาแปดเก้าศูนย์ศูนย์
เทวาอารักษ์ทั้งหลาย
รถด้วยนะครับ
ที่รักษาภูมิสถานแห่งนี้ จงได้มี ส่วนบุญ ส่วนกุศล ร่วมกับข้าพเจ้า ทั่วทุกตัวทุกตน อันหนึ่งกุศลใด ที่ข้าพเจ้า ได้สร้างสมไว้ ในอดีตชาติก็ดี ชาติที่ผ่านมาก็ดี ชาติปัจจุบันนี้ก็ดี ขอกุศลนั้น จงมาเป็นพระปัจจัย เกื้อหนุนให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า บิดามารดาของข้าพเจ้า สามีภรรยาของข้าพเจ้า อุบริวารของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ จงประสบพบเจอ แต่สิ่งที่ดี กัลยาณมิตรที่ดี ข้าพเจ้า จะทำธุรกิจ สิ่งใด ขอให้เจริญ ก้าวหน้า รุ่งเรือง ด้วยผลบุญ และอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำขึ้น นะโมตัสสะ ตัสสะนะโม ตัสสะ นะโมตัส ตัดทุกข์ ตัดโศกตัดโรคตัดภัย ตัดเคราะห์ เคราะห์หามยามซวย เคราะห์หามยามร้าย เคราะห์หามยามไม่ดี ไฟสีที่แมงวัน สวงร้อน ดวงตกดวงอับดวงอาภัพดวงไม่ดีทั้งหลาย ตัดไป หายไป ตัดเวร ตัดกรรม ตัดเวรตัดกรรม ตัดทุกข์ตัดโศกนะโมตัสสะ แบมือได้ แบมือแล้วพนมมือไว้ พนมมือไว้ ตัดทุกข์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยตัดเคราะห์ตัดเสนียดจัญไรบรรดาโชคมีชัยยะมงคลทั้งหลาย ให้กองเงินแด่ญาติโยมและเราศิษยาสานุศิษย์ที่เข้าร่วมประกอบพิธีการขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญจงมีแต่ความร่ำรวย สาธุการิคุณธรรม มาสตินา มณี เป สุอาโนปัจจ สวาโนภายะ ยะนาพันธุอังสมิโลกสมิเสโต เทโห ตโรยามาเมธานินติ อารินาโหตุ ปริตา มัง อาเส โต คือพยา พยาโค คือพยา ราชา โคตา หา
ขึ้นเนาะ ก็ขอไปทุกท่านเนาะช้าบ้างเร็วบ้างก็ขอไป ด้วยความรักและเคารพเนาะ อ่ะพนมมือขึ้นครับว่าพร้อมไหว้พระพร้อมๆกันกราบพระพร้อมๆกันสมาทานศีลพร้อมๆกันเนาะ อ่ะ อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อาราธนาศีลพร้อมกันเจ้าค่ะ ทิยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรณเน